สวัสดีค่ะดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย อันนี้จะพามาดู สามสิบเก้า แรงของยันมานะคะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะคะ ลูกค้าโอนฟรีส่งฟรี แล้วก็เป็นราคารวมดันแล้วก็รวมหางนะคะ หางลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ ยันมานะคะ สามสิบเก้า แรง ชั่วโมงทำงานตัวนี้จะอยู่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าชั่วโมงนะคะ ยันมา สามสิบเก้า แรงค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ค่ะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ผ่อนไม่ได้นะคะ ตัวนี้ขายสดนะคะ ลูกค้า เป็น อ่า สามสิบเก้า แรง ยันมาตัวล้อขาวนะคะ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ โทรติดต่อมาได้นะคะ ศูนย์หกสามหกสองห้าห้าเจ็ดแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็ ศูนย์หกสามศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งแปด นะคะ ฝ้ายดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ ติดตามในเพจได้นะคะ ที่ดีเยี่ยมหจกดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ และก็ใน YouTube ฝ้ายขายรถมือสองดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ